ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2534 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของชาวอำเภอดอกคำใต้เป็นล้นพ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการศึกษาตามอัธยาศัยผ่านห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เข้าถึงชุมชน กลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ มีการอัปเดตข้อมูล ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมโครงการผ่านทางเว็บไซต์เพจ เฟซบุ๊ก ที่เป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เข้ารับบริการสามารถเข้าถึงการบริการการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย ของศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space เพิ่มขึ้น มีรูปแบบเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ตอบสนองความต้องการ ความสนใจ การอ่านของผู้เข้ารับบริการเพิ่มขึ้น ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ให้มีการทันสมัยและน่าสนใจ มีการจัดสภาพภายในและภายนอก ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space แยกเป็นสัดส่วนตามความเหมาะสมในการจัดพื้นที่ ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีความสะอาด ร่มรื่น ความปลอดภัยในการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ มีการนำระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้มาบริหารจัดการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ในการลงทะเบียนหนังสือและสื่อการเรียนรู้ แยกเป็นหมวดหมู่ตามระบบทศนิยมดิวอี้ สามารถสืบค้นหาสื่อต่างๆได้ง่าย และมุมให้บริการพื้นที่จัดกิจกรรมที่แยกเป็นสัดส่วนสะดวกต่อการเข้าใช้บริการและเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ มีการให้บริการรูปแบบต่างๆที่หลากหลายรูปแบบ มีกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เข้ารับบริการ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความชอบความสนใจ การอ่านเพิ่มขึ้น ทำให้ผู้รับบริการเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเกิดทักษะ ความสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และสังคมยุคใหม่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเน้นการส่งเสริมการอ่านเชิงรุก ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ และเน้นการมีส่วนร่วมของสกร.ระดับตำบล หน่วยงานภาคีเครือข่าย รวมทั้งประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ ให้บริการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ผ่านเพจเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ออนไลน์ e-Library เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการเข้าถึง Best Practice หรือการพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในปีงบประมาณ 2567 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ได้มีการพัฒนาสื่อ จัดหาสื่อ นวัตกรรมที่เหมาะสม น่าสนใจ ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมโครงการ การศึกษาตามอัธยาศัย และสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น จัดทำคู่มือการเข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ออนไลน์ e-library อัปโหลดข้อมูลหนังสืออีบุ๊กขึ้นระบบ จัดทำแบบทดสอบการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ สื่อวิดีทัศน์เพื่อการเรียนรู้ YouTube QR Code สาระน่ารู้ และวันสำคัญผ่านสื่อออนไลน์ จัดทำทำเนียบแหล่งการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา รวบรวมข้อมูลจากสกร.ระดับตำบล เป็นต้น เผยแพร่สื่อนวัตกรรมผ่านกลุ่มไลน์ต่างๆ เพจเฟซบุ๊ก และเว็บไซต์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่กำหนด โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ ผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจต่อศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ในภาพรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไป ร้อยละ 92.66 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ มีการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย